ไม่คิดเงินเพิ่มนะคะ ให้ยืมกอดฟรี <laughs> มอสเอาหมอนให้พี่หน่อยครับ
เอาใบใหญ่ๆลูกสีน้ำเงินนะ
เอาใบใหญ่ๆหรอ
ไม่ใหญ่ๆเหรอ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เลือดออกแล้วอ่ะ
มันแบบใส่รองเท้าใส่อันนี้ก็ออก
อืม ชื่อกอดไว้นะจ๊ะ ช่างจะพยายามรีบตัดรีบเสร็จนะคะ ถ้าเจ็บแล้วบอกได้เลยนะคะ เจ็บไหมคะ อันนี้จะเจ็บนิดนึงนะคะ ถ้าเจ็บบอกช่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวช่างจะหยุดให้ อย่าชักเท้าออกนะคะ เก่งมาก มาครึ่งทางแล้วค่ะ ไปต่ออีกนิดนึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เสร็จค่ะ สิบเปอร์เซ็นต์เสร็จค่ะ โอเค เก่งมาก กั้นหายใจใช่ไหม ช่างก็กั้น ช่างก็กั้น ยัง <laughs> ตัดเสร็จแล้วค่ะ แต่ว่าเหลือเอาออกก็เสร็จแล้วค่ะ เจ็บไหมคะ เจ็บอยู่นิดนึง อันนี้จะเจ็บอีกนิดนึง
ไม่ฉีดยา
จะพยายามรีบทำรีบเสร็จ พร้อมแล้วบอกค่ะ ไม่รีบ หายใจเข้าลึกๆ
อ่างทองแล้วค่ะ
ดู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  อะไรอ่ะ เขากินอะไรอ่ะ น่าอร่อยจังเลยนะคะ
ต้องกินกุ้ง
กุ้งเหรอคะ lobster เหรอคะ ที่ แอล เอ เหรอคะ อุ้ย
ไปเราจะไปกินกุ้งกัน
เอาลูกค้าค่ะ ขออนุญาตไปกินกุ้งก่อน
อืม
พอเพียงเท่านี้นะคะ <laughs> อะไรนะ
รีบไปกินกุ้งกันนะลูกเนาะหนึ่งสองสาม
ขอตำแหน่งนิดนึงนะคะ อืม ดูใส่ล่ะ
อืมเก่งจริง
อืม นิดนึงค่ะเก่งมากค่ะ
ออกมาจากลูกออกมามาออกมา
ได้แล้วค่ะ
ออกมาลูกออกมา
โอ้ อ่ะโอเค เก่งมากค่ะ เก่งแล้วเก่งแล้วออกแล้ว
เอาได้เลยอะ
ออกแล้ว
สบายจะอยู่หรือเปล่าลูก
ฮัลโหลยังอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
<laughs>
ไปโรงเรียนไม่ปวดเลยค่ะ
ใช่ จะไปโรงเรียนไม่ปวดแล้ว แต่คราวนี้วิธีการดูแล เดี๋ยวพี่บอกอีกทีนะคะ อ่ะ พี่ให้ดู เห็นไหม
ไหนคะคุณจะดูไหมคะ
นี่ไง นี่ไง นี่ความยาว <laughs> อยู่โรงเรียนอะไรคะ
สตรีราชินูทิศค่ะ
อ๋อ อยู่ราชินู อืม ทะลุมาข้างหน้า นิดหนึ่งนะคะ ทะลุมาข้างหน้าเยอะเลย โอ้
อ๋อ
เสร็จแล้วค่ะ เก่งมาก แม่อย่าเพิ่งปิดนะ เดี๋ยว อ่ะ พี่วางให้ดู เดี๋ยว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 
เบียดเทวะ
ไม่เป็นไร เลือดออกเราเช็ดได
อยู่บ้านก็ออกไปฟังเลยค่ะ
้ เหรอคะ
ไม่อยากมันแบบกดกดนิดนึงก็ออกแล้วอ่ะ
อ๋อ เพราะว่าอันนี้มันทะลุด้วย เจ็บไหมคะ เจ็บนิดนึงเนาะ แต่อันนี้โล่งไหมคะ
ลงค่ะ
โล่งมากเนาะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพี่เทียบให้ดู คนจะดูก็เลยไม่ได้ดูเลยไปไหนแล้ว ง่วงนอนแล้วเหรอคะ
จะลงคลิปอันไหนคะ
ลง ถ้า ถ้าให้ ให้เพิ่มห้าบาทลงวันนี้เลย <laughs> ลงให้วันนี้เลยจ้า
ปวดมาเป็นปีๆ
ปวดมาเป็นปีๆเลย
ไม่ไม่ เกินปีๆเลยแหละ
เกินปีๆ ชึบ สาแก่ใจช้อยนัก ชึบ ชึบ โอเคค่ะ